กคะ่ะลักต้นไหลคอมือจัาขอ,องตำบลหน,นองคูค่ะด้วยนะคะ,คะนี่คือเบื้องหลังของการทำเสือกกของเราคะ่ะ ถ้าถ้าเฮ็ดพับพุ่นเก่าขนาดนี้หกสิบอบเกี่ยวกับอายุอันบอค่ะมอค่ะเกวบันนี้คนละคนแค่เส็นไรเจ็นไรมันก็บันนี้ถ้าแค่เป็นเฮ็ดราคาบันนี้อันใดถือในแพงประเมินมูลค่ารวดลายกันชัดๆว่าละลายจะสามารถเอาไปแปรรูปทำอะไรต่อได้อีกครั้งมาดูตันก้า นเขาเรียกขิดคะกันนี่ละเวลาตัวปูนี่ละตัวปูนี่ละโอ้ใช่ขิดทุกอย่างอ่ะล่ะแต่ขิดเสิดงานเลโอ้เอาเอามีดนั่นน่ะแต่ขิดอะ่อไะไม่นี่แ่ะข<อ>ิดไม่ขิดู้ว่าไม่เขาขิดปลาเนี่ยเขาที่เอา,เาอยู่ไดเนี่ยเขาไปเก็บแบบโอ้ปลาเป็นอยคือเลือกไล่ปูมาเห็ดค่ะเขามันมันเป็นสัญลักษณ์ของหมู่บ้านเขานน่บ้าเลยจังไดหรือว่าความสวยงามเฉยๆวา ใช่ไหมคะออกลายเองอันลยคิดมือสิค่ะลธรรมดาไ่ธรรมดาะมลายอืลขาแม่เห็ดมาดนได้จากปีแล้วค่ะพร้อมชำนาญจ้ะเป็นแผนย่ำเสียงคุ้น้วค่ะจ้ะ ือึ้นเรี่องสีว่าถือกับว่าไร้สีมุนี่ลีบดังมุนี่กับสีเหลืองก่อนม้วนแดงแดงกับเขีเยวอ๋อ,อ,อแต่ว่าเราไม่ได้เปลี่ยนน้ำเราใส่เพื่อไ,ได้เลี้ยงสีกันเราเอง